สวัสดีครับแหวน
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะเนี้ยเป็นคลิปที่ทุกคนรอคอยว่าหลายคนเมนนะคะ บอกว่าอยากให้แหม่มถ่ายน้องทหารใหม่ให้ดูหน่อย รีวิวน้องทหารใหม่ให้ดูหน่อย ซึ่งวันนี้แหม่มจะพาทุกคนไปดูงานเยี่ยมญาติน้องทหารใหม่นะคะ ครั้งแรกของหน่วยหนูเลยนะหน่วยหมูเท่เยี่ยมไปแล้วเนาะ
ครั้งที่สองแล้ว
ครั้งที่สองแล้วนี้มาดูหน่วยหมูแอมนะคะ ทุกคนไปกันเลยไหม
ไปเลยครับ
สตาร์ทเลยเหรอ
ไปได้เลยครับ ไปอยู่บ่ให้เป็นบ่นี่ เย้ แรงๆเลยนะครับ แรงๆครับ
ทำยังไงต่อ
ลงกัน ไม่ได้เรื่อง Come on ยิน
ไม่ได้เรื่อง แอบเอง
ไม่
ลง
ไม่
แอบเอง
ขึ้นมาเถอะ
แอบเอง
จังไหนครับ
นะ
พลทหารใหม่สองนายสามนายหน่อยมาหน่อย
ไปเบิ่งในข้างในป่ะครับ
ตอนนี้ญาติทหารใหม่ก็เริ่มเข้ามาแล้วนะคะทุกคน
อืม
เดี๋ยวเหมียวจะเข้าไปในงานค่ะว่ามีอะไรกินไหมคะไม่ใช่
<laughs>
<laughs> ไปมันหิวอ่ะไป
อืม
ขั้นตอนแรกก็คือญาติต้องมาลงทะเบียนก่อน
อืม
นะคะแล้วก็จะให้น้องทหารออกมาใช่ไหม
แมนครับแมนครับ
<laughs> ใช่ไหมคุณฝึก
ถูกต้องถูกต้องครับ
โอเคเดี๋ยวไปดูข้างในค่ะ
พลทหาร ทุกคนเมืองโคตร
ใช่ไหม
นะ
เคยเยี่ยมไหมวะเราเคยมาเยี่ยมไหม
ไม่เคยไม่เคย
มา
ขออนุญาตเยี่ยม
เข้มแข็งวะเข้มแข็งวะ อืม
ดูนะคะทุกคนญาติแต่ละคนก็เตรียมอาหารไว้เต็มตะกร้าเลย
ใช่
เพื่อลูกเพื่อหลานเนาะ
อืม
ค่ะ ขอสอบถามเลยนะคะวันนี้มาเยี่ยมใครคะวันนี้
อืม
อ๋อเยี่ยมหลานนะคะ อ๋อแม่โอ
มาจากไห้นกันครับ
มาจากไหนคะ
มาแต่คำปลายมุกดาหารเลยจ้ะ
อ๋อจากมุกดาหารนะคะจะได้เจอหลานแล้ว
เปลี่ยนไปไหมครับ
เปลี่ยนไปไหมคะ
จ้ะเปลี่ยนจ้ะ
<laughs>
อันขั้นตอนแรกเลยคือผมสั้น
จำไม่ได้ใช่ไหมครับ
จำไม่ได้เลยใช่ไหมคะ
เหมือนกันหมดนะครับ
เหมือนกันหมดค่ะ
ไง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
ค่ะ
ครับ
FC
หมวยแอมครับหมวย
คอยดูอยู่ค่ะ
หมูแอมค่ะหมูแอม
จ้าหมูแอม
มาเยี่ยมใครครับวันนี้ครับ
พลทหารนี่ค่ะ
ลูกชายเหรอครับมาจากไหนกันครับ
มาจากเรนูค่ะ
อ๋อเรนูครับ
อ๋อเตรียมอะไรมาบ้างคะวันนี้
ก็มีน้องอยากกินผัดกะเพราแล้วก็ขนมหวาน
เฮ้ย
อ๋อเลยเตรียมมาให้เลย
ใช่
โอ
อ้ยากกินฝีมือแม่
เอ้ย
อยากกินฝีมือแม่รู้สึกไงบ้างคะวันนี้ได้เจอแม่
ใจครับ
ดีใจใช่ไหมโอเค
เออ คิดถึงไหมครับคิดถึงไหมครับเอ้ย
เอา
เป็น FC ตลอดเลยคอยดูแบบเมื่อกี้อุ้ยใช่บอกแฟนว่าอุ้ยใช่หมวดที่เราเคยดูในคลิปหรือเปล่าใช่ใช่อย่าอ๋ออย่าอ๋อ
ขอบคุณครับ เออ เออ
ค่ะ ค่ะ
หนึ่งหนึ่งสอง
วันนี้คุณแม่มาเยี่ยมใครคะวันนี้
วรากรค่ะ
อะไรนะคะ
วรากร
เป็นลูกหรือว่าเป็นหลาน เป็นลูก วันนี้เอาอะไรมาเยี่ยมบ้างคะวันนี้ขออนุญาตดูได้ไหม
โอ้โห
ทุเรียน
โอ้โห
ทุเรียนได้ครับ
ทุเรียนด้วยโอ้โห
นึ่งไก่แล้วก็แกงเห็ดค่ะ
นึ่งไก่
โอ้โหแกงเห็ดนึ่งไก่นะคะมาจากจังหวัดไหนคะแม่
อ๋อ
อยู่นครพนมนี่แหละค่ะ
อ๋ออยู่นครพนมป้าดแบกทุเรียนมาเลยนะวันนี้ โอเคค่ะ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวเราจะไปดูน้องทหารใหม่นะคะที่ญาติยังไม่มาเดี๋ยวไปดูน้องกันนะคะว่าน้องเขาจะทำอะไรอยู่ตื่นเต้นไหมจะรู้สึกยังไงคิดถึงขนาดไหนรู้สึกไงบ้างคะวันนี้ญาติจะมาเยี่ยม
ตื่นเต้นไหม
ใจครับ
ดีใจเนาะ
ครับ
ใครจะมาเยี่ยมเราวันนี้
ยายครับยายกับน้องครับ
ยาย อ๋อแล้วได้บอกยายไหมว่าวันนี้อยากกินอะไร
บอกครับ
วันนี้เอาอะไรมาคะวันนี้บอกยายว่าเอาอะไรมา
KFC ครับ
KFC
KFC
เหมือนหมูเท่เลย <laughs> ตอนหมูเท่เป็นพลทหารหมูเท่สั่งอะไร
KFC กันครับแมนครับ
กับพิซซ่าโอ้โหอยากกินอะไรคะ
อยากกินทุเรียนกับข้าวผัดครับ
เฮ้ยพ่อแม่อันเมื่อกี้วะ
แม่ร้อยเมื่อกี้วะเนี่ย
แม่ร้องเมื่อกี้วะนี่
มีหนึ่งไก่พอปะ
ครับ
มีนึ่งไก่มีทุเรียนมาด้วยนะ
แมนแมนมาแล้วมั้งเนี่ยครับเนี่ย
มาแล้วล่ะค่ะข้างนอกโอเคเดี๋ยวรอญาติมานะคะทุกคน
อืม
ครับ
สวัสดีค่ะโอ้โหสาวสวย
เอ้ย
<laughs> วันนี้ใครจะมาเยี่ยมคะ
แม่กับพ่อครับ
อ๋อพ่อกับแม่
ครับ
โอเคนะคะวันนี้บอกพ่อกับแม่ไหมว่าวันนี้เราอยากกินอะไรเป็นพิเศษ
บอกครับ
ว่า
คะน้าหมูกรอบ
คณะหมูกรอบ
คะน้าหมูกรอบโอเควันนี้ได้กินแน่นอนนะคะเดี๋ยวญาติก็จะมาแล้วโอเคนะไงคะวันนี้รู้สึกยังไงญาติมาเยี่ยม
โอ้รู้สึกดีใจและตื่นเต้นครับ
ตื่นเต้นวันนี้ใครมาเยี่ยมเราครับ
พ่อกับแม่ครับ
พ่อกับแม่วันนี้อยากกินอะไรอ่ะ
โอ้ขนมปี๊บครับ
ขนมปี๊บ
ขนมปี๊บ
เดี๋ยว
เสหมายเลข55ขออนุญาตเยี่ยมญาติครับ
เข้มแข็งไหม
เข้มแข็งเข้มแข็ง
ผมพลทหารพิวัฒน์วงศ์พินาหมายเลขที่ 20 ขออนุญาตเยี่ยมญาติครับ
ญาติครับ
คือว่า
คือ
นี่เป็นหน่วยของหมู่เท่นะครับ
นี่
เดี๋ยวเรา ต้องไป ดูทหารเราก่อนนะครับ
โอเค
แล้วเธอซักผ้าติดรอที่นี่นะ
ฮะ
ซักผ้ารอนะ
ให้เอ็มซักผ้ารอ
ใช่ครับทำกับข้าวด้วยครับ
ซักผ้านะที่เธอ
เราตาก
โอเค
เออกับของพร้อมนะขอเที่ยงนะ
กินอะไร
กินข้างนี้หรือกินข้างนอก
กินข้างนี้หรือกินข้างนอก
เออไปกินข้างนอกดีกว่าเอารถไปล้างด้วย
โอเค
โอเคครับ